เคยสงสัยกันไหมครับว่า ทุกวันนี้เนี่ย AI มันอาจจะรู้จักเราดีกว่าที่เรารู้จักตัวเองซะอีก โอ้โห แค่ฟังคำถามก็ดูน่ากลัวนิดๆ แต่ก็น่าสนใจมากๆเลยใช่ไหมล่ะครับ เอาล่ะ วันนี้เรามาเจาะลึกหาคำตอบเรื่องนี้กันดีกว่าครับ มีคนเปรียบเทียบไว้ได้แบบเห็นภาพเลยนะครับว่า AI เนี่ยอาจจะรู้จักเราดีกว่าแฟนเก่าซะอีก เอ๊ะแล้วมันเป็นไปได้ยังไงล่ะ ก็เพราะว่า AI มันวิเคราะห์ข้อมูลพฤติกรรมของเราได้ละเอียดแบบยิบย่อยมากครับ ทุกการคลิก ทุกการซื้อของ หรือแม้แต่เวลาที่เราหยุดดูคอนเทนต์อะไรนานเป็นพิเศษ มันเห็นหมดเลย แล้วมันก็เอามาประมวลผลจนเจอ pattern บางอย่าง ที่แม้แต่ตัวเราเอง หรือคนที่สนิทที่สุด ก็อาจจะไม่เคยสังเกตเห็นมาก่อนเลยด้วยซ้ำ ก่อนที่เราจะไปกันต่อ เรามาทำความเข้าใจคำสำคัญสำคัญกันก่อนนะครับ อย่างแรกเลยคือข้อมูลส่วนบุคคล หรือ personal data อันนี้ก็ตรงตัวเลยครับ คือข้อมูลที่ใช้ระบุตัวตนของเราได้ เช่น ชื่อ เลขบัตรประชาชน หรือข้อมูลการเงินต่างๆ แต่มันมีข้อมูลอีกประเภทที่ละเอียดอ่อนกว่านั้นเยอะเลยครับ เขาเรียกว่า sensitive data ซึ่งจะรวมไปถึงข้อมูลสุขภาพ ความเชื่อ หรือข้อมูลชีวมาตรอย่างใบหน้ากับลายนิ้วมือของเรานี่แหละครับ ข้อมูลพวกนี้แหละที่เป็นเหมือนขุมทรัพย์ในโลกดิจิทัลเลย ทีนี้เรามาเข้าสู่ส่วนแรกกันเลยครับ กับเรื่องของข้อมูลรั่วไหล ภัยใกล้ตัวที่ผมว่ามันน่ากังวลกว่าที่เราคิดกันเยอะเลยครับ พอพูดถึงข้อมูลรั่วไหล หลายคนอาจจะนึกถึงแฮกเกอร์เก่งๆ ใช่ไหมครับ แต่ดูข้อมูลจาก Kaspersky ในสไลด์นี้นะครับ น่าตกใจมาก เพราะเขาชี้ให้เห็นเลยว่า สาเหตุหลักที่ข้อมูลรั่วไหลในเอเชียแปซิฟิกเนี่ย มาจากปัจจัยที่เกี่ยวกับคนสูงถึง 71%เลยทีเดียว แบ่งเป็นความผิดพลาดแบบไม่ได้ตั้งใจไป 38%แล้วก็มีพนักงานที่จงใจทำข้อมูลรั่วอีก 33%ส่วนปัญหาทางเทคนิคจริง ๆ มีแค่ 29%เองครับ เห็นชัดเลยนะครับว่าจุดอ่อนที่สำคัญที่สุดก็คือคนเรานี่เอง ซึ่งเป็นปัญหาที่แก้ยากมาก เพราะมันเกี่ยวกับพฤติกรรมและความตระหนักรู้ของเราโดยตรงเลย แล้วถ้าข้อมูลมันหลุดไปแล้วล่ะ จะเกิดอะไรขึ้นบ้าง ผลกระทบที่เกิดขึ้นจริงเนี่ยมันร้ายแรงกว่าที่คิดนะครับ เริ่มจากเรื่องใกล้ตัวเลยก็คือเรื่องเงินเงินทองทอง บัตรเครดิตอาจจะโดนเอาไปรูดปรืดๆแต่ที่น่ากลัวกว่านั้นคือความเสียหายต่อชื่อเสียงครับ ลองนึกภาพข้อมูลเราถูกเอาไปทำ Deepfake หรือถูกสวมรอยไปทำเรื่องเสียหายดูสิครับ แถมยังสร้างความเสี่ยงด้านความปลอดภัยโดยตรงอีกนะ อาจจะโดนหลอกลวง โดนแบล็กเมล แล้วถ้าเป็นข้อมูลอ่อนไหว อย่างข้อมูลสุขภาพที่หลุดไป ก็อาจจะนำไปสู่การถูกเลือกปฏิบัติในสังคมได้เลยครับ พอเห็นปัญหาแล้วความเสี่ยงแล้ว อย่าเพิ่งกังวลใจไปนะครับ ในส่วนที่ 2 นี้เราจะมาดูกันว่าเราจะสร้างเกราะป้องกันข้อมูลส่วนตัวของเราให้แข็งแกร่งขึ้นได้ยังไงบ้าง มาดู 5 วิธีง่ายๆ ที่ผมเชื่อว่าทุกคนทำตามได้ทันทีกันเลยนะครับ ข้อแรก พื้นฐานที่สำคัญที่สุดเลยคือ ใช้รหัสผ่านที่เดายาก แล้วก็ไม่ใช้ซ้ำกันในทุกๆ บริการนะครับ จากนั้นเสริมความปลอดภัยเข้าไปอีกชั้นด้วยการเปิดใช้งาน MFA หรือ 2FA ที่หลายคนรู้จัก มันเหมือนเรามีกุญแจ 2 ชั้นเลยครับ ต่อมาคือเรื่องของความรอบคอบ ต้องคอยระวังลิงก์แปลกๆ ที่อาจจะเป็น phishing ส่งมาหลอกเรา แล้วก็อย่าลืมเข้าไปจำกัดสิทธิ์ของแอปต่างๆ ในมือถือด้วยนะครับ และสุดท้ายเลย การอัปเดตซอฟต์แวร์ให้เป็นเวอร์ชันล่าสุดอยู่เสมอ ก็จะช่วยอุดช่องโหว่ที่อาจเกิดขึ้นได้ครับ และนี่คือเคล็ดลับสำคัญที่อยากจะเน้นย้ำเลยครับ พยายามหลีกเลี่ยงการกดบันทึกรหัสผ่านไว้ในเว็บเบราว์เซอร์โดยตรงนะครับ เพราะถ้าเกิดเครื่องเราติดมัลแวร์ขึ้นมาเมื่อไหร่ ข้อมูลพวกนี้อาจจะถูกขโมยไปได้ง่าย ๆ เลย ทางที่ดีที่สุดคือ หันไปใช้โปรแกรมจัดการรหัสผ่าน หรือที่เรียกว่า Password Manager โดยเฉพาะไปเลยครับ จะปลอดภัยกว่ากันเยอะเลย เอาละครับ หลังจากที่เราเรียนรู้วิธีป้องกันตัวเองกันไปแล้ว ในส่วนที่ 3 นี้ เราจะขยับไปดูภาพที่ใหญ่ขึ้นกันบ้าง นั่นก็คือเรื่องสิทธิของเราตามกฎหมาย และอนาคตที่เราต้องอยู่ร่วมกับ AI ครับ รู้ไหมครับว่าจริง ๆ แล้วเรามีสิทธิตามกฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล หรือ PDPA ของบ้านเราอยู่นะครับ ซึ่งกฎหมายนี้ให้สิทธิกับเจ้าของข้อมูลอย่างเราๆหลายอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นสิทธิในการให้ความยินยอมก่อนที่เขาจะเอาข้อมูลเราไปใช้ สิทธิในการขอเข้าไปดู แก้ไข หรือแม้กระทั่งขอลบข้อมูลของตัวเองได้ และที่สำคัญมากๆเลยก็คือ สิทธิในการปฏิเสธไม่ให้เก็บข้อมูลตั้งแต่แรก สิทธิพวกนี้แหละครับที่เป็นเครื่องมือสำคัญในการปกป้องความเป็นส่วนตัวของพวกเราทุกคน พูดถึง AI เนี่ยมันเปรียบเสมือนดาบสองคมจริง ๆ ครับ ในด้านหนึ่งมันคือภัยคุกคาม อย่างเช่น generative AI ที่สามารถสร้าง deepfake ได้เนียนมาก ๆ หรืออาจจะเกิดการเก็บข้อมูลของเราไปโดยไม่ได้รับอนุญาต แต่อีกด้านหนึ่ง AI ก็คือทางออกที่ดีที่สุดของเราเหมือนกันนะครับ เพราะมันสามารถตรวจจับภัยคุกคามทางไซเบอร์ได้เร็วกว่ามนุษย์มาก ๆ และยังมีเทคโนโลยีอย่าง PETS รวมถึงแนวคิด Privacy by Design ที่ออกแบบระบบโดยคำนึงถึงความเป็นส่วนตัวของเราตั้งแต่แรกเริ่มเลย ดังนั้น หัวใจสำคัญที่สุดของเรื่องทั้งหมดนี้ ก็คือประโยคที่ว่า ยิ่งรู้เท่าไหร่ ยิ่งปลอดภัยนั่นเองครับ การที่เรามีความตระหนักรู้ และเข้าใจในเรื่องเหล่านี้ มันก็คือเกราะป้องกันที่ดีที่สุดในโลกยุคดิจิทัล ที่เราทุกคนสามารถสร้างขึ้นมาได้ด้วยตัวเองครับ และสุดท้ายนี้ผมขอทิ้งคำถามสำคัญไว้ให้เราทุกคนได้กลับไปคิดกันต่อนะครับว่า ในขณะที่ AI ฉลาดขึ้นทุกวัน ทุกวินาที เราจะสร้างสมดุลระหว่างนวัตกรรมที่ก้าวไปข้างหน้าอย่างไม่หยุดยั้ง กับความเป็นส่วนตัวที่ต้องปกป้องเอาไว้ ได้อย่างไร นี่คือความท้าทายที่ยิ่งใหญ่ที่เราทุกคนต้องร่วมกันหาคำตอบครับ